สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการกู้ครับกู้งานไฟล์ Word หรือไฟล์ PowerPoint Excel นะครับ ที่เราทำการพิมพ์อยู่แล้วเกิดว่าไฟดับนะครับหรือว่าเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่นะครับเราจะสามารถกู้คืนได้นะครับแต่ว่าเงื่อนไขก็คือเราอย่าลืมเกินสี่วันนะครับมันจะเก็บไฟล์ไว้แค่สี่วันเท่านั้นนะครับถ้าเลยสี่วันไปก็คือจะหายถาวรนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปไปกู้นะครับใครที่ยังไม่ตั้งค่านะครับผมขอแนะนำให้ไปตั้งค่าก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งค่าให้มันกู้คืนอัตโนมัตินะครับมันจะไม่มีเมนูตามที่ผมแนะนำต่อไปนะครับวิธีการตั้งค่าก็ง่ายๆนะครับให้เข้าไปที่ ตัวเลือกนะครับเมื่อเปิด Word ขึ้นมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับโปรแกรม Office นะครับไปที่ตัวเลือกนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าบันทึกตรงนี้นะครับบันทึกตรงนี้ให้ติ๊กทั้งสองอันไว้นะครับนี่นะนะครับสองอันนี้นะบันทึกอัตโนมัตินะครับก็คือทุกๆกี่นาทีก็ว่าไปใครอยากให้บันทึก ซ้ำๆเร็วๆก็ประมาณสักสอง สาม สี่ ห้านาทีก็แล้วแต่นะครับตั้งเวลาไว้นะครับเป็นนาทีนะครับ ถ้าเราตั้งไว้บ่อยนะครับตั้งไว้เป็น สองสาม นาทีมันจะบันทึกเองตลอดข้อเสียก็คือถ้าคอมที่มันช้าอยู่แล้วนะครับมันก็จะทำให้มันช้ากว่าเดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ตั้งไว้ให้เหมาะสมนะครับถ้าตั้งไว้แบบนี้แล้วนะครับติ๊กไว้แบบของผมแล้วก็โอเคเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับต่อไปผมจะสร้างไฟล์ใหม่นะครับสมมุติว่าผมลืมนะครับผมพิมพ์ไปแล้วผมลืมนะครับ ลืมนะปิดออกนะครับไม่บันทึกนะครับหรือว่าไฟดับ นะครับถ้าเป็นแบบนี้นี่งานเราจะอยู่นะครับจะสามารถกู้ได้นะครับแต่เงื่อนไขคือสี่วันเท่านั้นนะครับ ไปที่ Word เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็เปิดไฟล์เอกสารเปล่าตัวนี้นะครับ เมื่อเปิดมาแล้วนะครับไปที่เมนูไฟล์แล้วก็ Open นะครับหรือว่าเปิดนะครับ เปิดตรงนี้นะครับเปิดเข้าไปแล้วก็ ตรงนี้ครับล่างสุดนะล่างสุดมันจะมีคำว่ากู้คืนเอกสารที่ยังไม่ได้บันทึกนะครับปุ่มนี้มันจะขึ้นนะครับบางคนไม่มีถ้าไม่มีแสดงว่ายังไม่ตั้งค่านะครับต้องไปตั้งค่าตามที่ที่ผมแนะนำตอนต้นคลิปนะครับใครไม่ตั้งนี่ผมก็ไม่มีทำไมครับทำไมของผมหาไม่เจอนะครับเพราะฉะนั้นปุ่มนี้นี่ไปตั้งก่อนมันถึงจะมีนะครับเราก็ติ๊กตรงนี้ไปนะครับ นะครับติ๊กปุ๊บมันก็จะขึ้นนะครับขึ้นไฟล์ต้องดูวันที่เอาว่าไฟล์นะเวลาไหนที่เราลืมบันทึกนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าเดือนแปดเวลาบ่ายสองห้าสิบนะครับก็คลิกแล้วก็ Open เปิดขึ้นมานะครับงานที่เราเคยทำไว้ก็จะอยู่นะครับเราสามารถบันทึกเป็น นะครับบันทึกเป็น นะครับเพื่อที่จะเซฟงานไปยังเดสก์ท็อปยังที่ไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้นะหรืออีกอีกวิธีหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะไปที่เมนูไฟล์นะครับแล้วก็เลือกคำว่า info info ไหนล่ะอ่า in ข้อมูลครับข้อมูล ไฟล์แล้วก็ข้อมูลนะครับหรือว่าคำว่า info ในภาษาอังกฤษนะครับ ติ๊กแล้วมันจะมีคำว่ามันจะมีคำว่า จัดการเอกสารนะครับ manage document หรือเปล่าภาษาอังกฤษผมจำไม่ได้นะครับตรงคำว่าจัดการเอกสารติ๊กลงมาแล้วก็เลือกคำว่า กู้คืนเอกสารที่ยังไม่ได้บันทึกนะครับก็คลิกหนึ่งครั้งครับก็จะมาที่เดียวกันนะครับเหมือนกันเลยวิธีไหนก็ได้นะครับเอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับมีคนมาตัดไม้อยู่ข้างบ้านนะครับโอเคนะครับ